ก็เขาบอกว่านะครับตลาดอสังหาปี 68 นะครับปีนี้นะครับ ไม่ได้แค่ซบเซาธรรมดานะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นการซบเซาแบบเผาจริงกรุงเทพภูเก็ตอาจจะกลายเป็นสนามร้างนะคนหายนักลงทุนถอยต่างชาติไม่มาภูเก็ตนี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ที่ผมบอกว่าอันนี้เป็นข่าวมาจากหนังสือพิมพ์มติชนนะแต่ภูเก็ตผมว่าก็อาจจะยังภูเก็ตมันก็คงไม่ฮอตเหมือนปี2ปีที่แล้วอ่ะนะ เขาฟันธงนะฮะในหนังสือพิมพ์มติชนเขาบอกว่าฟันธงว่าตลาดอสังหาปี68เนี่ยเป็นปีที่เผาจริงนะครับแล้วก็ภูเก็ตกับกรุงเทพเนี่ย เงียบกริบเลยเพราะว่าต่างชาติไม่มานะแล้วคนไทยก็เมินที่จะซื้อนะครับฟันธงว่าเงียบแน่ๆนะ <laughs> โอเคแล้วเขาบอกว่ามันน่าจะฟื้นกันประมาณปี70ตอนนี้หลายๆคนเนี่ยกำลังรอดูอยู่ว่า มันถึงจุดต่ำสุดหรือยังนะครับอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้ต้องบอกว่า ใครมีเงินก็เป็นโอกาสนะครับแต่ว่าคุณต้องอดทนถือให้ได้ผมมั่นใจว่าปี70ตามที่เขาเขียนนี่เลยว่าฟื้นนะครับผมก็มั่นใจว่าฟื้นเหมือนกันนะครับปี70อย่างที่บอกว่าอสังหาปีนี้นะครับมันเป็นปีที่เผาจริงนะครับถ้าจะฟื้นนี่น่าจะประมาณปี70แต่หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันถูกสุดหรือยังน่าจะต้องเข้าไปช้อนได้หรือยังถ้าหลายคนจะช้อนก็จะไปช้อนกันประมาณต้นปีหน้าก็ได้นะแต่ว่าผมบอกเลยตอนนี้ของขายเยอะมากลูกค้าผมเองที่เป็นลูกหนี้เนี่ยนะก็ประกาศขายเยอะนะผมบอกคุณก็ขายถูกดิคุณขายแพงเขาไม่มีคนซื้อหรอกทุกคนที่ตั้งใจขายแล้วก็ลดราคาลงนะครับอย่าเอาราคาตามใจเรานะเราต้องดูด้วยว่า เรารีบขายเนี่ยมันดีกว่าเพราะเราเป็นหนี้แบงค์นะครับให้ดอกเบี้ยมันเดินนะรีบๆจบไปดีที่สุดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปี70ผมฟันธงว่าฟื้นนะ ผมฟันธงว่าฟื้นแต่ปี69ผมว่ายังไม่ฟื้นแต่ถ้าปี69กลางปี69เนี่ยสัญญาณเป็นยังไงอ่ะจะชัดเจนนะปีนั้นแหละปี69เนี่ยจะชัดเจนแล้วว่า70จะฟื้นไม่ฟื้นแต่ผมก็ว่า70ฟื้นนะเพราะมันซบมาหลายปีละ ข้อมูลจากมติชนออนไลน์เขาบอกว่าบริษัท Knight Frank นะ Knight Frank นี่เป็น consult อสังหาระดับโลกนะครับเขาบอกว่าสัญญาณธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ปี68เนี่ยเหนื่อยนะเผาจริงแน่นอนนะครับเขาบอกว่ากำลังซื้อคนไทย และต่างชาติไม่มาตามนัดนะผู้ประกอบการตั้งการ์ดสูงนะครับเมินซื้อที่ดิน นะลดเปิดตัวโครงการใหม่ เน้นระบายสต็อกเก่าเร่งหาหุ้นส่วนเปลี่ยนมือปิดโครงการรักษาสภาพคล่อง เผยว่าตลาดกรุงเทพภูเก็ตเงียบกริบ <laughs> คาดฟื้นปี70แต่อย่างที่ผมบอกว่า ผมไม่ฟันธงว่าภูเก็ตเงียบกริบจริงหรือเปล่านะครับผมว่าภูเก็ตมันไม่เงียบกริบหรอกมันก็คงจะเงียบเงียบเฉยๆแต่มันไม่ถึงกริบอะนะแต่ว่ามันก็คงไม่ฮอตอะนะมันไม่ฮอตเหมือน 2-3 ปีที่แล้วนะครับนะตอนนี้ก็ต้องบอกว่านักลงทุนที่มีเงินสดเท่านั้นคือผู้ล่าของถูกนะอย่างเราอันโตนิโอก็ มีเหมือนกันแต่ไม่เยอะนะเราก็ล่าแต่ของเล็กๆชิ้นเล็กๆนะครับคุณณัฐฐานะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทไนท์แฟรงค์ชาร์เตอร์บอกว่าสถานการณ์ตลาดอสังหาปี 68 เนี่ยเป็นปีที่เหนื่อยและเป็นปีที่เผาจริงประเมินจากยอดขายและการเปิดตัวโครงการใหม่ที่ลดลงอย่างชัดเจน ทั้งกรุงเทพแล้วก็จังหวัดภูเก็ต แม้ความต้องการซื้อมีอยู่แต่สภาวะเศรษฐกิจและการเมืองที่ยังมีความไม่แน่นอนสูง ทำให้ลูกค้าไม่มีความเชื่อมั่นนะไม่มีความเชื่อมั่นที่จะใช้เงินนะครับแล้วก็มีความเสี่ยงที่เป็นหนี้ระยะยาวเพราะไม่อยากเป็นหนี้ระยะยาวนะครับ รวมทั้งสถาบันการเงินหรือธนาคารเองก็ยังเข้มงวดการปล่อยสินเชื่อจึงกระทบกำลังซื้อในตลาดทำให้ปีนี้เห็นผู้ประกอบการอสังหาไม่ว่ารายเล็กหรือรายกลางรายใหญ่ปรับตัวกันหมดนะครับลดการเปิดโครงการใหม่นะเน้นระบายสต็อกรักษาสภาพคล่องนะเอาขายออกไปก่อนนะถูกๆก็ว่ากันไปเอาเงินสดเก็บไว้ก่อนนะเพื่อประคองธุรกิจโดยผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ค่อนข้างมีปัญหาสภาพคล่องจะพยายามหาหุ้นส่วนและเปลี่ยนมือเพื่อปิดโครงการ ซึ่งช่วงนี้ใครมีกระแสเงินสดหากซื้อโครงการได้จะได้ราคาถูกกว่าปกติ 30-35% คาดว่าตลาดอสังหาจะฟื้นตัวปี 70 จากเดิมจะประเมินว่าฟื้นปี 69 นะไม่น่าจะฟื้นหรอกปี 69 อ่ะตอนนี้สภาพตลาดทุกคน wait and see คือรอแล้วก็มองนะคือเฝ้ารอนะครับใครที่ถือที่ดินไว้ก็ยังไม่มีแผนพัฒนาแต่ว่าจะนำออกมาขายเพื่อเอากระแสเงินสดมากกว่านะครับทั้ง landlord ก็คือพวกที่มี เขาเรียกว่ารวยจากมีที่ดินเยอะ นะหรือนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์แต่การซื้อขายเปลี่ยนมือที่ดินเปล่าเนี่ยไม่หวือหวาราคาทรงตัวส่วนใหญ่จะเป็นที่ดินแปลงเล็กๆประมาณ 1-2 ไร่นะที่ยังขายได้นะส่วนแปลงใหญ่ขายยากมีต่อรองราคาบ้างแต่ราคาลดลงไม่มากประมาณ 3-5% ยกเว้นที่ต้องการปิดดีลเร็วๆก็อาจจะลดราคาลงมากต้องบอกว่าตอนนี้อสังหา ยังหายใจ แผ่วอยู่แต่ก็ยังมีลมหายใจอยู่นะครับนะยังรอผู้ซื้อนะครับมาฉุดนะพอคุณนึกภาพไหมราคามันเริ่มลงไปเรื่อยๆ แต่พอมีคนเริ่มคิดว่ามันถูกแล้วก็เริ่มเก็บ นะแล้วก็มีคน ซื้ออีกเริ่มเก็บพอคนเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันคงไม่ลงไปกว่านี้ละเดี๋ยวกูพลาดโอกาสกูรีบซื้อเก็บดีกว่านั่นแหละอสังหามันจะเริ่มฟื้น นะอันนี้ผมบอกว่านะประมาณกลางปี69น่าจะเห็นภาพแบบนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยต้องถามว่าใครจะได้ประโยชน์ในสถานการณ์ปี70คืออสังหาจะกลับมาฟื้นซึ่ง68 69น่าจะเผาจริงเนี่ยคืออะไรไหมครับคนที่นะมีเงินสดนะครับและพร้อมที่จะนะใช้โอกาสนี้ในการช้อนของถูกนะผมบอกเลยว่าผมมั่นใจ หน้าแตกก็หน้าแตกผมมั่นใจว่าปี70ยังไงอสังหาก็ฟื้นและจากการที่นะมีการเสนอขายที่ดินให้กับผู้พัฒนารายใหญ่ๆในตลาดเนี่ยแล้วก็ไม่มีใครสนใจเลยนะถ้าไม่ถูกแล้วก็ไม่ดีจริงเนี่ยไม่ซื้อเพราะตลาดอสังหาวันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนี่คือในเนื้อหาข่าวเขาบอกงี้นะต้องรอปัจจัยภายในและภายนอกมากระตุ้นหากทำให้ต้นทุนเพิ่มผู้ประกอบการจะไม่ซื้อเก็บไว้เป็นแลนด์แบงค์เหมือนเมื่อก่อนแต่ก่อนเนี่ยจะทำโปรเจกต์เนี่ยเอ้ยสมัยก่อนเลยย้อนกลับมาสัก 10-20 ปีสมัยผมแบบเริ่มทำงานแบงก์อะนะ developer ถ้าชอบซื้อที่เก็บไว้แล้วค่อยรอการพัฒนาของสาธารณูปโภคเข้าไปแล้วเขาถึงจะทำแต่ตอนสมัยหลังจากเนี้ยย้อนไปสัก10ปีกว่าปี10กว่าปีเนี่ยเขาก็ไม่ทำแบบนั้นละเขาซื้อแล้วก็ขายเลยซื้อแล้วทำขายเลยนะตอนนี้ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับก็คือ ถ้าซื้อมาแล้วติดมือไม่เอานะครับซื้อแล้วต้องทำเลยเพราะนั้นเนี่ยตอนนี้มันก็เลยมีการปิดดีลการขายที่ดินกันค่อนข้างน้อยเขาบอกว่าอย่างบางทำเลที่อยู่ในเมืองเนี่ยเมื่อก่อนนี่คือไนท์แฟรงค์เป็นคนพูดนะไนท์แฟรงค์เป็นโบรกเกอร์นะระดับโลกนะเขาบอกว่าอย่างเมื่อก่อนเนี่ยทำเลในเมืองเนี่ยใช้เวลากัน3เดือน6เดือนก็จบแล้วตอนนี้ใช้เวลากันเป็นปีเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าอสังหาริมทรัพย์ตอนนี้นะนี่คือโบรกเกอร์คือไนท์แฟรงค์เป็นคนบอกเองนะครับว่าช้านะเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกใครมีอำนาจตอนนี้ก็คือคนที่มีเงินสดนะคุณอยากได้ของถูกคุณก็รอนิดนึงคุณก็ลองกดก็ดูนะลองกดดูแต่ว่าอสังหาริมทรัพย์หลายๆแปลงเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราไปกดเจ้าของทรัพย์เขามากไม่ได้เพราะว่าอย่างนี้เพราะเขาเป็นหนี้แบงก์อยู่ <laughs> คุณไปกดมากเนี่ยเขาก็ไปขายคุณไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นหนี้แบงค์ค้ำคออยู่ไงมันซื้อต่ำขายต่ำกว่านี้มันก็ไปใช้หนี้แบงค์ไม่ได้ก็โอนไม่ได้นะเพราะนั้นบางครั้งเนี่ยเจ้าของเขาก็อยากขายแหละนะบางคนเขาก็ตัดใจขายแล้วไม่คือขายไปเนี่ยก็ไม่เหลือกำไรแต่ว่าดีกว่าเป็นหนี้แบงค์ก็จบไปนะแต่ว่าบางคนเนี่ยเขามีหนี้เยอะไงไอ้แปลงเนี้ยขายไปยังไงก็ยังเป็นหนี้ที่อื่นอยู่ก็ไม่ต้องขายแม่งแล้ว <laughs> ปล่อยแม่งไป ปล่อยเอาไปปล่อยเช่าทำตลาดนัดดีกว่านะครับเก็บค่าเช่าไปนะอะไรก็ว่ากันไปคุณณัฐาผู้บริหารไนท์แฟรงค์ยังบอกว่าปัจจุบันเนี่ยกำลังซื้อตลาดกรุงเทพหายไปมากกว่า 50-60% และมีแนวโน้มที่จะหายไปอีกโดยเฉพาะกำลังซื้อภายในประเทศนะครับส่วนลูกค้าต่างชาติเนี่ยก็ลดลงจากเดิมเนี่ยคนจีนเนี่ยจะมาซื้อคอนโดอยู่ที่ประมาณ 35-40% ตอนนี้เหลือแค่ประมาณ 10-15% นะครับแล้วก็อสังหาภูเก็ตเขาบอกก็ซบลงนะสุดท้ายต้องบอกว่ากำลังซื้อมันหายไปประมาณครึ่งนึงนะโดยเฉลี่ยหายไปประมาณครึ่งหนึ่งถ้าต่างชาติไม่กลับมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าคอนโดเมืองไทยเหนื่อยแน่นอนซึ่งตอนนี้นะครับเป็นช่วงของหน้า low season บรรยากาศซื้อขายเงียบมากนะครับเมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้วโดยลูกค้าต่างชาติหายไปมากกว่าครึ่งแม้ยังมีลูกค้ารัสเซียและก็จีนเข้ามาบ้างแต่ก็ไม่คึกคักเหมือนช่วง 1-2 ปีที่แล้วที่เป็นช่วงตลาดอสังหาภูเก็ต peak มากๆนี่พูดถึงภูเก็ตแล้วนะขายกันคึกคักทั้งเกาะแต่ราคาซื้อขายพูลวิลล่ายังคงสูงขึ้นเริ่มต้นที่40ล้านนะก็คือไม่คึกคักเหมือนก่อนแต่พูลวิลล่าก็ยังราคาไม่ลงนะครับตอนนี้บอกว่านอกจากภาวะเศรษฐกิจทั่วโลกไม่ดีแล้วนะครับยังเป็นผลมาจากการท่องเที่ยวที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาไม่เป็นไปตามเป้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนะน่าจะมีแค่22ล้านคนใช่ป่ะปีที่แล้วยังมากกว่านี้ปีที่แล้วมันประมาณ30ล้านคนแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วง low season เราต้องลองดู3เดือนสุดท้ายนะครับว่าจะกลับมาหรือเปล่านะครับแต่ปีที่แล้วน่าจะประมาณ30กว่าล้านคนนะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยเขาบอกว่าลดลงมากนะครับขณะที่นักท่องเที่ยวตะวันออกกลางก็ไม่เข้ามาตามนัดนะรวมถึงเขาเรียกว่าปัจจัยลบต่างๆเพียบนะทั้งภาษีทำนะ ผลกระทบเงินบาทแข็งนะคือ ประเทศไทยอ่ะเงินบาทแข็งไม่ได้นะเพราะประเทศไทยพึ่งพาการท่องเที่ยวนะเพราะนั้นมันจะไม่มีเสน่ห์ว่าของมันถูก นะครับอันนี้มันแข็งโป๊กเลยนะเงินบาทก็เราก็ไม่รู้นะว่ามันแข็งเพราะอะไรผมก็ไม่กล้าไปพูดหรอกเพราะผมไม่มีความรู้ด้านเศรษฐศาสตร์ขนาดนั้นนะเอาเป็นว่ามันก็มีปัญหาโดยภาพรวมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็อสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็ กระทบอย่างแรงในปีนี้นะครับปี68แต่เขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นแค่ไทยมันเป็นทั้งโลกแหละนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยบอกว่าถ้าเศรษฐกิจโลกยังผันผวนแบบนี้ตลาดไทยก็อาจจะเหนื่อยนะเพราะไทยต้องพึ่งการท่องเที่ยว ต้องพึ่งการส่งออกและพึ่งค่าเงินแต่ตอนนี้ค่าเงินแข็งโป๊กแทบไม่มีเรื่องดีเลยเนี่ยนะอ่ะอันนี้ก็คือข่าวแรกนะครับที่เอามาฝากกันนะครับหัวข้อข่าวว่าตลาดอสังหาปี68ไม่ได้แค่ซบแต่เผาจริง